สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเนื้อหาหรือคอนเทนต์ของ channel เราในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนไทยโดยตรงนะครับ เป็นการตั้งกระทู้ถามของชาวต่างประเทศนะครับ ในเว็บไซต์ที่เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศเกี่ยวกับคำถามเว็บไซต์หนึ่ง โดยมีการตั้งกระทู้ครับว่า What do you most like about Thai people? What makes them different and unique individuals from other countries? นะครับ หรือถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆก็คือว่า คุณชอบอะไรเกี่ยวกับคนไทยมากที่สุด และอะไรที่ทำให้คนไทยเนี่ยมีความแตกต่างและมีความเฉพาะตัวสูงมากกว่าคนในประเทศอื่นๆของโลกครับ เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์กันนะครับ ต้องบอกว่าความคิดเห็นของชาวต่างประเทศในกระทู้นี้กับเกี่ยวกับคนไทยค่อนข้างจะดีมากๆ ดีจนแบบว่าแอดมินรอเลยนะครับ ที่จะต้องมีคนมาคอมเมนต์ด่าแอดมินว่าอวยคนประเทศตัวเองมากๆ แน่ๆนอนนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่าชาวต่างประเทศมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคนไทยบ้างครับ ไปฟังกันเลยครับสำหรับความคิดเห็นแรกนะครับ ก็เป็นผู้หญิงชาวอเมริกันนะครับ โดยเขาได้มาให้ความคิดเห็นครับ ไว้ว่า ตอนที่ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศจีน ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา ฉันได้รับการปฏิบัติเหมือนกับโชว์ในละครสัตว์มากกว่าที่จะเป็นมนุษย์ธรรมดา ผู้คนมักจะวิ่งมาที่ฉัน มาจับจ้องสีผม และสีผิวของฉัน หลายๆคนชอบเข้ามาถ่ายรูปเซลฟี่กับฉัน เหมือนกับทุกคนพร้อมที่จะถ่ายรูปกับฉันได้ตลอดเวลา และตลอดทุกสถานที่ที่ฉันเดินทางไป แต่ที่ประเทศไทยนั้น ทุกๆคนมีความสงบเสงี่ยม บางครั้งอาจจะมีคนมาขอถ่ายรูปเซลฟี่กับฉันบ้าง แต่พวกเขาก็จะขออนุญาตก่อนทุกครั้ง ฉันสามารถจะเดินไปได้ทั่วเมือง โดยไม่รู้สึกรำคาญอะไรเลย และฉันได้รับการปฏิบัติเหมือนกับคนทั่วไป และคนอื่นๆทุกคนในสังคมที่นี่ เมื่อครั้งที่ฉันอาศัยอยู่ในประเทศเวเนซุเอลา ผู้คนมักจะล้อเลียนฉัน เวลาที่ฉันพยายามจะพูดภาษาสเปน ฉันรู้ว่าพวกเขาเข้าใจในสิ่งที่ฉันต้องการจะสื่อออกไป แต่เมื่อเวลาที่ฉันพูด พวกเขามักจะทำเสแสร้งเหมือนไม่รู้เรื่อง และปฏิบัติตนกับฉันแบบหยาบคาย พวกเขามักจะหัวเราะสำเนียงของฉัน และนั่นทำให้ฉันรู้สึกท้อใจเป็นอย่างยิ่งในการที่จะพยายามสื่อสารกับพวกเขา แต่กับคนไทยนั้น คนไทยจะชอบมากๆ เวลาที่คุณพูดภาษาของพวกเขา คนไทยคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่ารัก และสิ่งนี้เองที่เป็นสิ่งที่น่ารักน่าชังมากที่สุดสิ่งหนึ่ง เกี่ยวกับนิสัยของคนไทย นับตั้งแต่ช่วงเวลาแรกๆที่ฉันหัดพูดคำว่าสวัสดีและคำว่าขอบคุณ คนไทยก็มักจะบอกฉันตลอดเวลาว่า ฉันพูดเก่งมาก ฉันทำได้ดีมาก คนไทยเป็นคนที่ใจดีมากๆ และนั่นยิ่งทำให้ฉันอยากรู้จักคนไทยมากขึ้น และยิ่งกระตุ้นให้ฉันเรียนรู้ภาษาไทยได้อย่างรวดเร็วขึ้น รวดเร็วยิ่งกว่าประสบการณ์ในการเรียนรู้ภาษาอื่นๆมาก่อนหน้านี้ เมื่อครั้งที่ฉันเดินทางไปเที่ยวยังประเทศอื่นๆในโลก ผู้คนมักจะพยายามที่จะเข้ามาหา เพื่อที่จะขอเงินหรือพยายามขายของให้ฉัน ฉันมักจะถูกมองเป็นชาวอเมริกันที่มีเงิน และถูกคาดหวังว่าจะต้องใช้จ่ายเงินมากๆกับทุกๆคนที่เจอ คนที่เรียกฉันให้ทานอาหารเย็นก็หวังจะให้ฉันจ่ายเงิน ทุกคนที่เข้ามาหาฉันตามท้องถนนก็มักจะขอเงินจากฉัน เพียงเพราะว่าฉันเป็นชาวตะวันตก เมื่อฉันบอกว่าฉันไม่มีเงิน ก็ไม่มีใครเชื่อฉัน นั่นเป็นเรื่องที่น่าท้อใจมากๆ ในการที่ถูกปฏิบัติตนเหมือนเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ตลอดเวลา แต่ที่นี่ เวลาที่คนไทยมาเป็นเพื่อนกับฉัน พวกเขามักจะขอเลี้ยงข้าวเพื่อแสดงความมีน้ำใจ แม้จะรู้ว่าฉันมีรายได้มากกว่า ฉันไม่เคยเจอคนไทยที่เข้ามาหาฉันตามถนนและขอเงินไปเปล่าๆ แม้ว่าในพื้นที่ท่องเที่ยวจะมีคนขายของบางคนที่พยายามจะโกงเงินบ้าง แต่ในเมืองที่ฉันอาศัยอยู่นั้น ทุกคนก็จะขายสินค้าให้ฉันในราคาทั่วไปเท่าเทียมกับคนไทย นอกจากนี้ คนไทยส่วนใหญ่นั้นปฏิบัติตนกับฉันเหมือนกับคนอื่นๆในประเทศไทย พวกเขามีความเคารพในความแตกต่างทางสีผิว เมื่อครั้งที่ฉันมีโอกาสได้ไปที่ยุโรป บางครั้งก็มีผู้คนที่มักจะเข้ามาว่ากล่าวฉัน เนื่องจากความคิดเห็นทางการเมือง พวกเขามักจะถามฉันว่าปล่อยให้อะไรต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ประหนึ่งว่าฉันนั้นเป็นผู้ควบคุมรัฐบาลอเมริกันเสียเอง มันเป็นอะไรที่น่าเหนื่อยหน่ายและน่ารำคาญมาก เพราะจริงๆแล้วคนอเมริกันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องของการเมืองระหว่างประเทศนะ แต่กับคนไทยนั้นไม่เคยเลยสักครั้งเดียวที่จะแสดงอาการโกรธ หรือพูดคุยกับฉันอย่างเผ็ดร้อนในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ พวกเขาไม่เคยถามเลยว่าฉันสนับสนุนการเมืองฝ่ายไหน และพวกเขามักจะหลีกเลี่ยงในการพูดถึงเรื่องนี้อย่างสิ้นเชิง มันเป็นความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากที่สุด ในประเทศไทยนี้ฉันไม่เคยเลย ที่จะต้องพูดจาอ้อมค้อมหรือหวาดระแวงในการสนทนากับผู้คน ในประเทศสหรัฐอเมริกาทุกสิ่งดูเหมือนจะเป็นทางการไปเสียหมด ฉันไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับคนที่เป็นศาสตราจารย์ เพราะความแปลกประหลาดโดยรอบของความสัมพันธ์ระหว่างนักเรียนกับอาจารย์ที่นั่น พวกผู้ชายมักจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงอะไรก็ตามที่จะทำให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาด ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ก็ถือตัวที่จะไม่เป็นเพื่อนกับคนอายุน้อยๆ มันจึงต้องใช้ระยะเวลาหลายเดือนมากๆในการที่จะเป็นเพื่อนกับใครสักคน เพราะผู้คนที่อเมริกามีความหวาดระแวงซึ่งกันและกันมากพอสมควร แต่ในประเทศไทยนั้นมันไม่มีกำแพงกั้นขวางระหว่างความสัมพันธ์เลย ฉันทานอาหารเย็นกับศาสตราจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันแค่สองคน และในที่สุดเราก็เป็นเพื่อนกัน เจ้าของร้านขายของชำชวนฉันนั่งลงและพูดคุย ผู้ที่แนะนำอพาร์ตเมนต์ให้ฉันชวนฉันออกไปตีกอล์ฟกับเขา ทุกๆคนในประเทศไทยนั้นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันรักสิ่งนี้มากที่สุดเลย ครับท่านผู้ชมครับและจากความคิดเห็นยาวๆอันนี้ของสาวอเมริกันนะครับก็มีชาวต่างประเทศอีกหลายท่านเลยครับมาตอบกลับความคิดเห็นครับโดยเขาได้บอกครับว่า ฉันสนุกและเพลิดเพลินกับการอ่านมุมมองของคุณเกี่ยวกับประเทศไทยจากสายตาของชาวอเมริกามากๆขอบคุณสำหรับการแบ่งปันความคิดเห็นนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นถัดไปครับมาตอบกลับครับว่า ป้าของฉันคนหนึ่งนั้นมาจากประเทศไทย และเธอเป็นคนที่จิตใจดีและอบอุ่นมากๆถ้าทุกคนที่ประเทศไทยเป็นเหมือนเธอ มันคงจะเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยในการอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย ครับและความคิดเห็นถัดไปครับที่มาตอบกลับครับก็บอกว่า มันเป็นความคิดเห็นที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ตรงกับความเป็นจริงที่ฉันเคยสัมผัสมา แม้ว่าฉันไม่สามารถให้ความเห็นเกี่ยวกับจีนหรือเวเนซุเอลาได้ แต่ประเทศไทยนั้นก็คือสถานที่ที่สุดวิเศษในโลกใบนี้ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันได้เข้าไปสู่สถานที่ที่เป็นเหมือนกับสวรรค์ที่ลอยลงมาบนพื้นดิน นับตั้งแต่วันที่ฉันตัดสินใจจะอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย จนถึงตอนนี้ฉันไม่เคยรู้สึกเสียใจหรือเสียดายเลยสักครั้งเดียว มีแต่ความคิดที่ว่าทำไมฉันไม่ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ให้เร็วกว่านี้ ครับและความคิดเห็นถัดไปครับก็มาตอบกลับครับว่า ทั้งหมดที่คุณพูดมานี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมฉันถึงตัดสินใจมาใช้ชีวิตวัยเกษียณที่ประเทศไทย และเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่นี่คือที่สุด ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า ผมมีความสนใจในการที่จะเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยมาโดยตลอด แต่ความคิดเห็นของคุณนั้นยิ่งกระตุ้นให้ผมอยากไปที่นั่นมากขึ้น ทักทายผมด้วยนะ ถ้าเกิดเราบังเอิญเจอกันที่ประเทศไทย ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาครับต่อได้มากล่าวครับว่า ฉันเคยไปที่ประเทศไทยครั้งหนึ่ง และอยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งเดือน แต่ฉันค้นพบว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมมหัศจรรย์ ความคิดเห็นถัดไปครับกล่าวว่า นั่นเป็นการสรุปความคิดเห็นที่เจ๋งมากๆเกี่ยวกับความเป็นไทย ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยมาทั้งหมด สิบแปด ปีจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ฉันอายุ แปดสิบเอ็ด แล้ว เวลาที่มีเด็กผู้หญิงทั่วไปยิ้มให้ผม ผมสามารถยิ้มตอบกลับไปได้ โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกตะขิดตะขวงใจ หรือถูกมองในแง่ลบ เหมือนที่เกิดขึ้นในประเทศบ้านเกิดของเรา ใช่ครับ ผมมาจากประเทศอังกฤษ และความคิดเห็นตอบกลับความคิดเห็นสุดท้ายในวันนี้นะครับ เขาได้กล่าวว่า เห็นด้วยอย่างยิ่งกับความคิดเห็นของคุณ ครอบครัวของฉันและตัวฉันมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยจนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีแล้ว และประสบการณ์ของคุณก็เป็นเช่นเดียวกับประสบการณ์ของพวกเรา คนไทยนั้นมักจะไม่ขี้โกงและไม่ขี้นินทา ไม่เหมือนประสบการณ์ของพวกเราที่เคยพบเจอในประเทศอื่นๆในเอเชีย ตอนที่มีโอกาสได้ไปอาศัยอยู่ คนไทยนั้นมักจะเข้ามาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ และด้วยความเต็มใจ เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือ พวกเขานั้นมักจะยกย่องและชื่นชม เวลาที่คุณพูดภาษาไทย แม้จะเป็นเพียงคำเล็กน้อย โดยพวกเขามักจะชมคุณว่าเก่ง พวกเรานั้นรู้สึกมีความปลอดภัยในการอาศัยอยู่ที่นี่ มากยิ่งกว่าในประเทศบ้านเกิดของพวกเราเสียอีก ครับท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งนะครับของความคิดเห็นเกี่ยวกับคนไทยที่ปรากฏในเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ยังมีความคิดเห็นอีกมากมายนะครับ ที่ได้กล่าวเอาไว้ในกระทู้นี้นะครับ มีโอกาสเดี๋ยวผมจะนำมาแปลให้ผู้ชมได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใครฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ เวลามีคลิปใหม่ๆแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของเราครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ